สวัสดีค่ะ อยู่กับ kukku นั่นเองนะคะ แล้ววันนี้ค่ะอยู่กับเกม Line Ranger วันนี้เราจะมาเล่น PVP กันอีกแล้วนะ ซึ่งในสัปดาห์นี้ kukku ก็ตั้งเป้าไว้ว่าเราอาจจะขึ้นไปในระดับมาสได้ อืม ไม่แน่ไม่แน่นะ อาจจะ เอ้ย เดี๋ยวนะ เจออะไรแบบนี้อีกแล้ว เราอาจจะขึ้นถึงก็ได้ทุกคน ไม่แน่ไม่แน่ อันไหนๆเจอคนหน้าตาแปลกๆแล้วเนี่ย ลองเอาทีมนี้ไปใช้ไหม ทีมแต้มกบ <laughs> หรือทีม พีร้อยนั่นเองป่ะ เอาทีม พีร้อยไป นี่เราเพิ่งรีวิวตัวนี้ไปนะ ตัวโคนี่ สกิลบัสโคนี่นั่นเองนะคะ เพิ่งรีวิวไป อ่า สกิลบัสโคนี่เนี่ยบอกเลยเลยว่ามันก็ค่อนข้างที่จะเก่งมากๆนะสำหรับ เอาเป็นว่าสำหรับเลเวลแรกๆอ่ะ เออ มันโอเคตรงที่แร่มันน้อยมากนะคะ แล้วก็สามารถที่จะทำให้ศัตรูติด slow ได้ด้วย อืม นี่เห็นไหมอ๋อเก่ง <laughs> ไม่ได้เก่งหรอกฝั่งนู้นกาก โอเคค่ะ รอบนี้อาจจะไม่นับ อ้อ ช่วงนี้เขามี puzzle ด้วยนะ กิจกรรม puzzle ของโคลโบนะคะ กลับมาเรียบร้อย คนนี้น่าจะได้นะ ไม่มีตัวบินป่ะ การเล่นอันแท้จริงจะเกิดขึ้นณบัดนี้ <laughs> ลุยดีกว่า มา สำหรับ PVP เนี่ย อืม กูคิดว่า ทีมที่เอามาตอนเนี้ย ค่อนข้างโอเคนะ ว่าไหม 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 เออ มันค่อนข้างดูโอเคมากๆ แต่ตอนแรกกูก็จะต้องแบบกดตัวออกมาเยอะนิดนึงในช่วงแรกนะคะ นี่ แล้วก็ทิ้งไว้ที่ทีมนี้สักพักหนึ่งอ่ะ ให้มันแบบ เออ พอแบบ พอต้านได้อะไรเงี้ย กูก็จะเปลี่ยนทีมนะ อ้าว คิริวหายไปอีกแล้ว เห็นไหม เห็นไหม เนี่ย เนี่ย มันต้องเอาคิริวออกมาไง ประเด็นน่ะเอาออกมาอีกสักตัวแล้วเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนทีม อ่า ค่อยเปลี่ยนสลับเอาทีมนั้นมา ทำไมเขามีเจมหรือโดนก๊อปไปหรือเปล่า โอ้โอ้โห โอ้โห โอ้โห จัดเต็มมาเลยนะจ๊ะ อ่า เฮ้ย เราอาจจะไม่ต้องใช้ของก็ได้ทุกคน มา มาลองดูกัน ไทกะนี่ก็ช่างยิงจริงนะ มา เฮ้ย เราอาจจะไม่ต้องใช้พัดแน่ เราต้องใจเย็นนิดนึงอะทุกคน มันต้องใจเย็น เราเห็นแล้วตายเยอะแหละ แต่แบบ เออ ความใจเย็นเข้าสู้ เรามันมาจากสายยื้อก็งี้แหละทุกคน อืม อ้อ ถ้าใครเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ก็แสดงว่าอาจจะเห็นบ้างแล้วเนาะว่าตอนนี้นะคะ อ่า ช่องของ Kukku Channel เนี่ยเปิดรับสมาชิก Membership เรียบร้อยแล้วจ้า เย้ เปิดรับเรียบร้อยนะคะ ก็มี อ่า สิทธิพิเศษมากมายเลยสำหรับคนที่เป็นสมาชิกนะคะ ไม่ว่าจะ อ่า มีเจ้าผีน้อยนะตามหลังนะคะ <laughs> ดูน่ารักมุ้งมิ้ง นี่วาดเองเลยนะ แล้วก็ยังมี เอ่อ อีโมจิที่เป็นเกี่ยวกับ Line Ranger ด้วย อ่า ฝากกันด้วยนะคะ สำหรับใครที่ เอ่อ เป็นแฟนๆช่องนี้ ชื่นชอบคลิปอะไรอย่างเงี้ย ก็ฝากไว้สักหน่อย ราคาไม่แพงนะ แค่แมกนัมแท่งหนึ่งเองอะ เออ แมกนัมแท่งหนึ่ง ถูกกว่าข้าวสมัยนี้อีกอะ <laughs> เออ เดี๋ยวนี้ข้าวมันแพงอะประเด็นอะ ก็ใครที่ ใครที่อยากจะเป็นสมาชิกกันนะคะ ก็อย่าลืมกดจอยนะคะ ลองดูเนาะว่ามีสิทธิพิเศษอะไรบ้าง สิทธิพิเศษง่ายๆเลยก็เนี่ยแหละได้ตัวน้องผีน้อยเกาะหลังนะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของ อีโมจิ ไลน์เรนเจอร์ ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะ อ่า บางคนเนี่ยสามารถที่จะดูคลิปพี่กูตอนที่ยังไม่อัพก็ได้นะ แบบดูก่อนใครอะไรอย่างงี้นะคะ รวมถึงแบบ เออ kukku จะตอบคอมเมนต์ให้เป็นคนแรกๆด้วยนะ สำหรับคนที่เป็นสมาชิกเนาะปกติอะ kukku ก็อ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าบางทีอาจจะไม่มีเวลาตอบอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเป็นสมาชิกเนี่ย kukku ก็จะตอบให้อย่างรวดเร็วเลยอย่างงี้ อ่ะ มาดู พี วี พี กันต่อนะ เอ่อ คือตอนนี้ kukku พยายามที่จะไม่ตีคนที่มีตัวบินเนาะ เพราะเราไม่ได้เอาตัวการบินมา เราก็พยายามจะตีกับคนที่ คือพยายามเลี่ยงแหละ เลี่ยงคนที่มี เอ่อ คนที่อัพพวกศักยภาพเยอะๆอะ เออ คือรู้สึกเหมือนแบบเวลาเขาอัพศักยแหละศักยภาพเยอะๆอะ แล้วเรารู้สึกเหมือนแบบมันมีแบบความสามารถแฝงเยอะมาก แล้วใครที่แบบบวกสักแบบ สองพัน อะไรอย่างเงี้ย โอ้โห กูก็ไม่ตีด้วยหรอกนะ เอาจริงๆ <laughs> หวาดหวั่น ตอนนี้นะคะ โดนจิ้มอยู่หน้าบ้าน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมเลือด เลือดมันลดขนาดนั้นน่ะ เลือด เลือดฐานทำไมมันลดขนาดนั้น เพื่อความ เพื่อความปลอดภัยพัดไปดีกว่านะคะ โอ้ คนนี้เขามีฐานรูปน้องแมวด้วยอ่ะ เป็นฐานโคลาโบรอบนี้นั่นเองนะ เป็นสกินฐานนะคะ ถ้าใครอยากได้ฐานน้องแมวน่ารักแบบนี้ก็เนี่ยแหละ ต้องเติมพาส ถึงจะได้เนาะ ซึ่ง kukku ก็ยังไม่ได้ซื้อนะ <laughs> ยังใช้ฐานฟรีอยู่เลยอะ เป็นฐานฟรีจาก เอ่อ กิวอนะคะ ฐานฟรี ไม่ใช่ฐานฟรีดิ เราก็ซื้อมาแล้วแหละ แต่ว่ามันซื้อมาจากกิลช็อปนะคะ ไม่ ไม่ได้แบบใช้เงินจริงซื้อนะ เรียบร้อย มาดูรอบสุดท้ายกันสำหรับ เนี่ยเนี่ยมันขึ้นจากใกล้จะขึ้นเพชรหนึ่งแล้วทุกคน เฮ้อ เกือบแล้ว เนี่ยอย่างคนนี้เห็นปะ โห เนี่ย มีแบบบวกศักยภาพเยอะๆอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่าแบบ หวั่นๆเล็กๆ อะไรอย่างงี้ อะ ถ้าแบบหลักร้อยอย่างเงี้ย โอ้โหว่าโอเค <laughs> หลักพันน่ะรู้สึกมัน full option เหลือเกิน อะ เดี๋ยวเราเอาการเดียนมาหนึ่งตัว โซน่านะคะ โซน่า โซน่ามาจ้า กดโซน่ามาเลย เน่ โซน่ามาแล้ว ดูซิจะช่วยอะไรเราได้บ้างไหม เอิ่ม ขอไม่ ขอไม่อมตะได้ไหมอะ เพราะว่ามันมาตอนแรกๆ ส่วนใหญ่ถ้าแบบเขาแช่ช่วงแรกๆอะ kukku จะไม่ค่อยกดอมตะนะคะ เพราะเหมือนแบบ เอ้ย ตัวมันยังน้อยอยู่อะไรเงี้ย ไม่เป็นไรหรอกมั้ง ทำนอง ทำนองนี้ ชะล่าใจเล็กๆ แต่ก็ต้องดูทีมของคนอื่นด้วยนะ บางทีทีมคนอื่นแบบ โหดมากอะไรเงี้ย โอ้โห ต้องกดนะ เฮ้ย โซน่าอยู่นานเหมือนกันนะเนี่ย ช่วยได้อะ ช่วยได้จริงปะ การเดียนนี่ช่วยได้จริงปะ ตอนนี้นะคะ ยื้ออยู่ข้างหน้าบ้านโอ้โหเองนะ สายยื้อ ยื้ออยู่หน้าบ้านเลย โอ้โห ฝั่งนู้นเขา เพิ่มแร่เราอะ เจมมา เจมออกมา เดินมั่งไหม ได้เดินมั่งไหม ตัวชนนะคะ ตัวชนออกมาแล้ว โอเค เราเดินกระดึบขึ้นมานิดนึงแล้วใช่ไหมอะ เราคือเดินขึ้นมานิดนึงแล้วใช่ปะ คิริวใช้แร่เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เอ๊ะ เดี๋ยว โอ้โห ก๊อปตัวเขามาใช่ไหม เพราะไอ้ตัวพวกเนี้ยมันไม่น่าใช่ของ kukku ไง ฝั่งนู้นเขาดูหนาแน่นจังอะ เออ เขาดูหนาแน่นกว่าเราอะ แต่เราเดินหน้าอยู่นะ เออ เราเดินหน้านะคะ เราเดินหน้า แต่เขาดูหนาแน่นกว่าเรามากๆอะ คือข้างหลังเราอะไม่เหลือเลยทุกคน เฮ้ย เฮ้ย เริ่มไม่โอเคละ คือเขาดูหนาแน่นกว่ามากๆค่ะ โอ้โห ต้องพัด ต้อง ต้อง ต้องใช้ ต้องใช้ของหน่อย แล้วก็ช่วงแน่ ช่วงแรกๆนี้นะคะ ต้องกดอมตะไป คือรู้สึกเหมือนเขาแบบ เขาสร้างตัวออกมาได้เยอะกว่า เหมือนตัวข้างหลังเราอะตายเยอะนะคะ เราก็เลยต้องแก้เกมเล็กๆเนาะ ตอนนี้เหมือนจะ อ่า แม่ บอกเลยว่าเมื่อกี้ถ้ายังยื้ออยู่นะ กูมีสิทธิ์แพ้ด้วยนะ <laughs> แน่นอนอะ โห เรียบร้อยนะคะ คะแนนเนี่ยน่าจะอีกนิดนึงน่าจะขึ้นลีกได้แล้วแหละ ไปอยู่ที่ลีกเพชรหนึ่ง อืม แต่ข้างบนก็จะหนาวๆหน่อย <laughs> คนโหดมากเลย อ่ะ พี วี พี เรียบร้อยนะคะ นี่ไง อย่าลืมนะสำหรับ puzzle นะคะ อีเวนต์ puzzle ของ Collabo Fairy Tale รอบนี้มาแล้วเนาะ ก็เล่นไม่ยากนะคะ มีต้องเล่น Main Stage เล่น Stage จุตินะคะ เล่น พี วี พี แล้วก็เล่น Special Stage นั่นเอง เพราะฉะนั้นก็แค่สะสมให้ได้ครบ อ่า สิบ ชิ้นเนาะ อย่างละ สิบ ชิ้น สิบ ชิ้น สิบ ชิ้นนะคะ ก็จะได้รับนี่เลยตัวกาชา ห้า ใบนะคะ เวนดี้ หนึ่งตัว แล้วก็กบแดง แปด ดาว หนึ่งตัว รับรางวัลเลย แล้วก็พาส มีน้องๆถามว่าพี่กูจะไม่ซื้อพาสหรอ ซื้อ คือกะว่าจะเล่นให้จบก่อน หมายถึงว่าจะเล่นให้ได้ถึงอันเนี้ยเบอร์สามสิบเนี่ยก่อน แล้วถึงจะซื้อพาส เพราะว่าหนที่แล้วอ่ะ ซื้อมาแล้วก็เล่นไม่ถึง แล้วก็เลยไม่ได้ของ ก็เลยแบบ ก็ถ้าไม่ถึงก็ไม่คุ้ม เพราะว่าเราอ่ะจะซื้อพาร์ทเพื่อที่จะได้ skin ฐานใช่ปะ แต่คราวเนี้ยถ้าสมมติว่าเราเล่นไม่ถึง skin ฐานเราก็จะไม่ซื้อพาร์ทไง ซึ่งรอบเนี้ยคิดว่ายังไงก็น่าจะได้อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเหลือเนี่ยภารกิจประจำสัปดาห์เนี่ยถ้าเล่น โจมตีกิววอลหรือไม่ก็ login ครบสามครั้งอย่างพรุ่งนี้ได้มาอีกสองร้อยแต้ม kukku ก็จะครบอ่าได้พาสละเออได้ถึงเลเวลสามสิบนะเพราะฉะนั้นก็ รอบนี้น่าจะเสียตังค์แน่นอนก็คือเป็นเสียตังค์ซื้อพาสอะ <laughs> สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ ก็เอาไว้พรุ่งนี้แล้วกันค่อยซื้ออืมแล้วก็เดี๋ยวจะมา รีวิวให้ดูสำหรับตัวพาสใหม่นะคะว่ามันน่ารักแค่ไหน อืม อ่ะสำหรับวันนี้ก็เล่น PVP ไปเรียบร้อยแล้ว คิดว่าทีมนี้ก็ยังดูโอเคอยู่นะจุดนี้ตรงที่อ่า kukku ยังไม่อัพ ตัวแซลลี่ให้เป็นสองร้อยสี่สิบก็คืออัพไว้แค่นี้ก่อน เนาะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะตอนนี้ก็เลยเป็นบวกสามอันนี้ก็คือเป็นเหมือนบวกตัวมันเองมาอืม ก็ไว้ประมาณนี้ค่ะแล้วก็อย่าลืมนะว่าน้องๆคนไหนนะคะถ้าชื่นชอบคลิปแบบนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจกด subscribe ติดตามกันด้วยนะแล้วถ้าใครชื่นชอบคลิปที่เป็นรีวิวตัวเก่าที่กำลังออกมาอยู่ตอนนี้นะคะอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันด้วยว่าอยากให้เอาตัวเก่าตัวไหนมารีวิวนะจ๊ะเพราะว่า kukku เนี่ยจะเอามารีวิวแล้วยังจะเล่า ยังจะเล่าประวัติความเป็นมาของตัวนั้นๆให้ได้ฟังด้วยนะคะสำหรับใครถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมขอกันมานะว่าจะเป็นตัวไหนเนาะจะให้รีวิวตัวไหนแจ้งมาได้เลยนะคะส่วนวันนี้ kukku ลาไปก่อนนะคะเอาไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะกับเกม Line Ranger จะมารีวิวตัวไหนให้ได้ดูกันอย่าลืมติดตามนะวันนี้ลาไปแล้วบ๊ายบายจ้า
ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามที่ปุ่มแดงๆด้านล่างด้วย กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพี่ kukku นะ